มาดูคู่แรกก่อนนะครับเปิดหัวด้วยพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบปอนด์ครับ ดูประวัติคร่าวๆนะครับชายล่าปหนึ่งเดียวนักครินทร์ คำปิคาครับลูกหลานจากกาฬสินธุ์นะครับเกียรติประวัติไม่ธรรมดาครับเคยเป็นแชมป์มวย ภาคอีสานด้วยนะครับในรุ่นสามสิบหกกิโลกรัมครับมีคุณสังวานศรีเมืองบุญนะครับเป็นหัวหน้าคณะแล้วก็ผู้จัดการก็ฟิตซ้อมอยู่ปหนึ่งเดียวครับ เจ็ดสิบครั้งชนะหกสิบแพ้สิบนะครับล่าสุดนี่เอาชนะคะแนนพลายเงินสิทธิ์สอนพิชัยไว้ที่นี่แหละครับเขากระโดงสเตเดียมแบบเร้าใจ ส่วนน้ำเงินครับยอดเหล็กเพชรตอหมอศรีครับจิรวัฒน์ ศพรำนะครับลูกหลานจากนครราชสีมาครับพี่ตู่ตอหมอศรีนะครับเป็นหัวหน้าคณะแล้วก็ผู้จัดการก็ฟิตซ้อมอยู่ทีเคยุทธนาที่โคราชครับห้าสิบครั้งชนะสามสิบเก้าแพ้สิบ ผลงานล่าสุดก็แพ้ชายล่าคนนี้ไว้ครับที่โคราช
อ่ะมาดูแดงนะครับชายล่าน้ำเงินยอดเหล็กเพชรโอ้เตะยัดไปแล้วยอดเหล็กเพชร
ยืนคุยไม่ได้เลยนะครับชายล่า ยอดเหล็กเพชรนี่วันนี้มาชกในเกมตั้งรับดึงให้ชายล่าเดินก่อนครับ พอเดินไม่แหมลืมหูลืมตานี่โดนไปเลยครับนี่ครับซ้าย สงสัยเมื่อวานนี่คงคงเปิด True for You ดูเพชรศิลาครับซ้ายแบบนี้แหละครับ วงในตีได้ไหมดูใครได้เปรียบเสียเปรียบครับถ้าใกล้เชือกแล้วไม่ตีกรรมการมีสิทธิ์แยกเลยนะครับ
เรียกว่ารูปร่างช่วงชกเป็นรองนะครับทางด้านของยอดเหล็กเพชรวันนี้นะครับออกมาชกในเกมตั้งรับนะครับปล่อยให้ชายล่านี้เดินขยับเข้าหาเรียกว่าแข้งขวาสวยๆก็มีให้เห็นชายล่านี่ก็ซ้ายครับ เอาแล้วครับซ้ายโอ้โหพลาดไปนะครับตอนนี้ต้องล็อกก่อนแล้วก็วงในปล้ำตีเลยครับชายล่ามาดูทางด้านของยอดเหล็กเพชรพยายามจะไล่แขนเอาไว้นะครับทำให้ชายล่านั้นตีไม่ถนัดเอาละครับดูว่ายกนี้นะครับทางด้านของยอดเหล็กเพชรพยายามจะเน้นซ้ายนะครับวงในนี่ก็โอ้โหล็อกเหนียวนะครับเรียกว่าล็อกสู้เลยไม่สนนะครับตอนนี้ชายล่ารูปร่างได้เปรียบชวนทะเลาะเหมือนกันดูวงในนะครับใครจับได้เปรียบนะครับเอาละครับตอนนี้เป็นจังหวะที่ทางด้านของชายล่านี้พยายามจะล็อกแต่โดนไล่แขนเอาไว้ครับตีไม่ได้นี่ต้องแยกก่อนครับ
มาลุกกันต่อยอดเหล็กเพชรน้ำเงินชัยลุยเลยชัยล่ายกนี้นายแล้วไม่รู้ว่านายใครแข็งใครแข็งกันเอ้ามากรรมการธงชัยแกะแยกสู้กันต่อ
นี่แหละครับเป็นเหตุผลที่ทำไมต้องเจอกันไฟนี้ไฟที่สามครับสองครั้งที่ผ่านมาก็แบบนี้แหละครับอ่ะนอกกับในครับในในของแดงนอกของน้ำเงินครับซ้ายอ่ะวงในตีได้ไหมวงในจับได้ตีวงในจับได้ตีไหมตีไหมแม่ชิงชิงจับบนด้วยครับยอดเหล็กเพชรชิงคล้องคอขึ้นบนด้วยครับ
นี่แหละครับเขาเรียกว่าจิ๋วแต่แจ๋วนะครับเล็กกว่าก็จริงนะครับแต่วงในนี่แข็งแรงไม่แพ้เลย เรียกว่าโอ้โห เตะกวาดลานนะครับเล่นเอาทางด้านของชายล่านี่ล้มกิ้งลงไป ลุกขึ้นมาได้นี่ชายล่าพยายามจะเบียดนะครับนี่ครับอาศัยความใหญ่แต่ดูการจับนะครับโอ้โหล็อกลงมานี่เหนียวแน่นแข็งแรงเหลือเกินนะครับทางด้านของยอดเหล็กเพชร
โอ้โหคู่แรกวันนี้ก็สะใจคุณนายผู้ว่าแล้วฝ่ายแดงชายล่าน้ำเงินยอดเหล็กเพชรลุ้นกันลุ้นกันนี่นะครับทุบโอ้ยลงไปเลย
เดือดแล้วครับอย่างนี้
อ้าวลุ้นบนเวทีเลยทีเดียวชายล่าแดงนะครับน้ำเงินยอดเหล็กเพชรหาเรื่องอย่างเดียวเลยชายล่าลุยเอ้า ในล้วนๆในล้วนๆเอ้า
แม่จังหวะจับนี่ดูไปดูมายอดเหล็กเพชรโอ้โหเริ่มจะจับได้น่ากลัวกว่าด้วยนะครับอ่ะเดินแข้งขวาโดนซ้ายคืนมาครับชายล่าโดนถีบไว้ก่อนอ่ายอดเหล็กเพชรนี่โอ้วันนี้มาหลายอย่างเอ้าแต่ว่าอย่าหมดนะครับเพราะว่าชายล่านี่เป็นมวยประเภทแบบเครื่องดีเซลอะครับถ้าติดแล้วนี่ไม่มอดเลยครับ
เหมือนกับอ่อนนอกแข็งในนะครับชนได้ตลอดเหมือนกันทางด้านของชายล่ายอดเหล็กเพชรอาศัยจังหวะแล้วครับตอนนี้ออกแข้งซ้ายโอ้โหนี่แหละครับวงในมาดูกันวงในแพ้ชนะกันยกนี้นี่น่าจะเห็นหน้าเห็นหลังแล้วครับพอตอนนี้ทางด้านของชายล่านี่เริ่มปั้มติดแล้วก็เริ่มจะแทงได้สวยๆครับ
เอามาลุ้นกันต่อนะครับบนเวทีนี่ต้องลุ้นกันนี่คู่แรกวันนี้ชายล่าลุยอย่างเดียวหาเรื่องทะเลาะอย่างเดียวนะครับนายขวางขวางเอาโดนเทกระชาดแม่
โอ้โหเหลี่ยมสุดท้ายครับยอดเหล็กเพชรแกใช้เหลี่ยมสุดท้าย แต่ว่าเหลืออีกหนึ่งนาทีนี่น่าสนใจนะครับชายล่าดับเครื่องเอาซ้ายยอมโดนเจ็บก่อนนะครับวงในตีได้ไหมแม่ตีตื้อจริงๆครับตื้อจริงๆเอาอย่าตัวแข็งอย่านิ่งนะครับ
โอ้โหชายล่านี่ได้ลูกขยันนะครับพยายามชนไปเรื่อยแต่ว่ายอดเหล็กเพชรนั้นได้หลักเหลี่ยมได้ลูกสวยงามเอาแล้วครับดูวงในนี่แหละครับโอ้โหอ้อมหลังแล้วก็แทงครับลูกนี้ก็ทำได้ดีนะครับทางด้านของยอดเหล็กเพชร
เปิดหัวชายล่ากับยอดเหล็กเพชรนี่โอ้โหเร้าใจจริงๆครับอ่ะตามกันต่อนะครับอู้มีศอกด้วยอ่ะวงในหิ้วตีอ่ะล็อกได้แม่ใครทำสวยๆนี่เอาดันแข้งซ้ายไปครับ
เอาละครับตอนนี้มียาฉีดมาให้ทางด้านของชายล่า เจ็ดหมื่น บาทนะครับยกนี้นะครับถ้า ชนะได้นะครับก็มาดูกันนะครับว่าชายล่านี่ก็พยายามจะเดินเบียดออกแข้งแล้วก็ปล้ำในตีเข่าแต่ดูว่ายอดเหล็กเพชรนี่ไม่ปะทะแล้วครับตอนนี้อาศัยหลักเหลี่ยมนะครับมีแข้งซ้ายวงในนี้ก็คอยคาคอยกันเอาไว้นะครับมาดูกันนะครับเวลายังเหลืออีกเยอะครับ
เอาชนอย่างเดียว ชายล่าชายล่ายอดเหล็กเพชรข้อเตะติดเอาแม่นายก็ยังตีไม่ชัดนะครับชายล่ากรรมการธงชัยแกะแยกก่อน
อ่ะมีอะไรใส่เลยนะครับเหลืออีกเกือบเกือบสองนาทีครับ
แล้วก็ชุมพลอินทยศนะครับน้ำเงินนะครับน้ำเงิน อ้าว ก็ วันนี้ต่อยดีนะครับยอดเหล็กเพชรต่อหมอศรีนะครับเป็นฝ่ายชนะชายล่า ป หนึ่งเดียวนะร้อยสิบปอนด์